นายกรัฐมนตรีกล่าวกับผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสุโขทัยขณะตรวจพื้นที่น้ำท่วมยืนยันยังไม่มีแนวคิดสร้างเขื่อนเพราะลุ่มน้ำยมยังมีปัญหาส่วนเวลาหนึ่งปีจะแก้ปัญหาได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับประชาชนและทุกฝ่ายต้องช่วยกัน นายทันใจจันทสารผู้ต้องขังคดียาเสพติดที่ปีนตะข่ายลวดหนามสูงห้าเมตรหลบหนีออกจากเรือนจำโคกคำม่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ยังจับตัวไม่ได้ล่าสุดประกาศให้ชาวบ้านที่พบเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่โดยเป็นชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรสวมเสื้อเรือนจำสีเขียว พบศพเจ้าของรถกระบะที่ถูกคนร้ายปล้นฆ่าชิงรถนำไปก่อเหตุยิงและระเบิดเทศบาลตำบลมะกรูดปัตตานีมีผู้เสียชีวิต สี่ คนวันนี้ลอยในคลองทุ่งโดนสงขลาคือนายอนันต์ขวัญจุนสภาพถูกตีด้วยของแข็งที่ใบหน้ากระโหลกยุบตำรวจเก็บหลักฐานหาเบาะแสตามจับคนร้าย
สนับสนุนข่าวโดย
ดูแลตัวเองง่ายๆ เฮโมวิตวันวันละเม็ด